ิจะขานแล้วล่ะคะลูกล่ะจะขานยังจะขานยังคะในานที่คะขานที่ยกตุดขึ้นมาน่ะตุดหนักโอฟิลตุดหนักยกไม่ขึ้นแล้วค่ะยกตุดแล้วเ็นแล้ว มาหาพี่สิงโตทิค่ะมาหาพี่สิงโตทิอ่าพี่สิงโตเรียกแล้วแร็วๆนะค่ะเอ้ยยังตูดเข้าเวอะไรล่ะยักตูดไม่ขึ้นนะเออยักไม่ขึ้นนะคะน้า ไหนแม่คันหายแม่เลยเอาไปคันหายแม่เลยค m น n e ้ยฮ่าฮ m e m a าฮ่าน l าคันมั้งจ a า No, no, L'excursion tire à sa fin. Je n'ai <laughs> mais ça me trotte toujours dans la tête. Mm. Cœur de vie, loin des routes, et j'adore ça. Oh, Leo, calme, Leo, endroit, calme. Ça une une petite oasis en plein désert.